พร้อมนะครับ stand-in พร้อม
ค่ะ
กล้องพร้อม พร้อมครับพี่จิ๋ว
โอเค stand in
ค่ะ
acting ตามที่ตกลงกันไว้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
นะวุฒโอเค ไป
พร้อมครับพี่
ลุย take หนึ่ง
ครับพร้อมแล้ว action
cut
ครับ
กระโดดทำไม นิ่ง ๆ ไว้ พี่เอาแต่จักกะแล้น้องเท่านั้น เข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ
ค่ะ
ไปวุฒ take สอง reset เลย
มา อีกทีครับ take สองมาเข้าที่เลย
ค่ะ
reset เลย
เออ ดี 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 เฮ้ย โอ้ยครับโบกมือทำไม นิ่ง ๆ ไว้ พี่เอาแต่จักกะแล้น้องล้วนๆเลย ขอนิ่ง ๆนิ่ง
นิ่ง ๆ
ครับพี่
ค่ะ
ๆเอา
ขอโทษทีพี่
นิ่ง
ใหม่นะ take สามมา โอเค take สามครับ
พร้อมแล้ว action กล้องไป
นิ่งไว้ นิ่งไว้ นิ่งไว้
ถ้าเจอกันครั้งแรก
cut โอเคผ่าน
โอเคเตรียม
ผ่าน
โอเคเข้ามาได้เลย
ผ่านแล้วเหรอคะพี่หนูยังพูด dialogue ไม่จบเลย
ดีเลยเตรียมได้เลย
เอ้าพี่ พี่ หนูยังไม่ได้พูดเลยอะพี่ พี่ไปไหนกันอะเอ้าแล้วหนูยังพูดไม่จบเลยอะ
ถ้าเจอกันครั้งแรกเรียกว่าบังเอิญ ครั้งที่สองเรียกว่าโลกกลม งั้นครั้งที่สามคงต้องเรียกว่าพรหมลิขิตแล้วมั้งคะ
เยี่ยม cut ผ่านไปต่อไปเลย
ผ่านนะครับ
โอเค
ผ่าน ผ่านเหรอคะพี่ หนูว่าเมื่อกี้พี่เมย์ไม่มี inner เลยนะคะ
ยอดครับผ่านนะครับน้องเมย์ครับ
อีกสักรอบไหมคะพี่ พี่คะ หนูว่าถ้าชูมือเมื่อกี้มันยังไม่ smooth นะคะ
น้องเก่งนักมากำกับเองไหม หรือถ้าเก่งมากอ่ะ ก็เป็นซุปตาร์ให้ได้อย่างเมย์เขาสิ
ขอบคุณค่ะ
นี่แบบปากแจ๋วจังเลยนะ น้องตัวประกอบ
แพ้เสียงในหัวใจตัวเองที่มันบอกรักเธอกว่าใคร อยากบอกว่าฉันแอบไปคิดกับเธอบ่อยๆ ฉันน่าจะแอบรักเธอหน่อยๆ เก็บไปฝันไม่ใช่น้อยเธอก็คงไม่ว่า
สมัคร oneD พรีเมียมดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย